24 ชั่วโมงเลย 23 ชั่วโมง ตอนนี้เกือบ 2 ล้านวิวแล้วค่ะ เกือบ 2 ล้านวิวแล้ว ถือว่าเยอะเนาะพระเจ้าเนาะ ถือว่าเยอะมาก แดงบีจะมัดผมใหม่ หนูดูทุกวันติดเขียบ <laughs> ขอบคุณนะคะ แม่ก็ติดลูกคือกัน ขอนามสกุลแม่บีหน่อยค่ะ สมบูรณ์ทรัพย์ทวีคูณ อภิมหึมา มหาเศรษฐี ศรีณรงค์จางวาง ณ สุรินทร์ จ้ะ จำได้ไหมคะ นามสกุลเนี่ย เอ้า กิ๊บตกไปไหนอะ โอ้ยพี่ สวัสดีค่ะ ยังบีว่าสิม้วนผมใหม่ หนูเจสไปไหน หนูเจสน่าจะอาบน้ำแต่งตัวอยู่ข้างบน ดูคลิปเขียบพูดใต้หัวเราะว่าสัน เออ แม่น แม่ตบยุงเมื่อวานนี้ สวัสดีค่ะ แม่ตบยุง แล้วน้าอังเขาชอบพูด เออ น้าอังเขาชอบพูด เวลาตบยุงปุ๊บ น้าอังเขาชอบพูด ตาย เพิ่นก็เลย ตาย เขาก็เลยจำค่ะ เวลาเขาเห็นซุมเฮาจั่งซี้ตบยุง เพิ่นก็สิ ตาย จั่งซี้ แม่นค่ะ อันตี้ไปไหน นั่น มีแต่คนถามหาอันตี้ หมู่เจ้านี่บ่กดติดตามนางบีไว้เนี่ย เสียใจเด้อนี่ อันตี้อยู่สุรินทร์ นางบีอยู่กรุงเทพฯ อันตี้อยู่สุรินทร์ นางบีอยู่กรุงเทพฯจ้า แล้วนางบีก็ลาออกจากการเป็นพี่น้องกับอันตี้แล้ว ลาออกแล้ว ก็เลยได้มาอยู่กรุงเทพฯ เวลากลับไปสุรินทร์จั่งเป็นพี่น้องกันใหม่ เด้อ FC หลวงพ่อ <laughs> ขอบคุณนะคะ FC หลวงพ่อน่ารักจังเลย เออ เคยเจอ ตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะ ทั้งครอบครัวเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ อย่าว่าแต่แม่หลง FC หลงเขียบกว่าอีกติ ปฏิโท ปฏิโทอีหยัง ก็นางบีลาออกจากการเป็นพี่น้องกับอีอันตี้ ไปไหน นางบีจะไปซื้อของเข้าบ้านนิดๆหน่อยๆค่ะ เข้าบ้านหลังนู้นนะคะ มุเจ้าค่ะ เออ เพราะว่า มันบ่ถืกตาแหมหมู่เจ้าค่ะ ลาออกนานไหมคะ ก็ลาออกจนกว่าจะกลับสุรินทร์ค่ะ ลาออกจากอาร์ตี้นะแหม โอเคบ่นี่ มัดผมโอเคไหม เนาะ โอเคอยู่เนาะ หลวงพ่อไปไหน หลวงพ่ออยู่กับไอ้สติ๊กค่ะ อยู่โรงพยาบาล นางบียังไม่ทันได้ไป เจเดนนอน ลาวบ่ได้เป็นอีหยังหลายแหม ก็เลยบ่ไปเฝ้า เป็นฝีอยู่แก้ม ให้หลวงพ่อเฝ้า ยิ่งโลดก็อยู่สุรินทร์ นางบีอยู่กรุงเทพฯ ลาออกเป็นช่วงๆ อีหลี ล่าสุดครีมรักแร้อยู่ที่สุรินทร์หมด โวยวายมาค่ะ บ่มีของ แพ็คส่งเด้อแล้วเด้อว่าซั่น ของอยู่นี่ก็เหลือบ่จัก เหลืออยู่แค่ไม่กี่กระปุก FC หนูเจส รักหนูเจสที่สุด ขอบคุณนะคะ นางบีจะออกไปซื้อพรมถูกต้องแล้วค่ะ บ่ต้องมาเต้นใส่ เอ้ย เต้นใส่แม่ดึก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 อยู่แหม เจสสิก้านี่ก็ได้ โอ้ วันนี้ทาลิปเบอร์ 10 ค่ะ สีสวยไหมคะทุกคน งามบ่ FC บักเขียบ ขอบคุณนะคะ อันนี้ทาลิปเบอร์ 10 สีสวยไหม สวยมากเลยเนาะ งามเนาะแม่เจ้าเนาะ แต่ว่าลิปแมตต์ที่นางบีทามันไม่มีนะคะแม่เจ้าค่ะ มันบ่มี มันมีแค่กลอสออยล์ตอนนี้นะคะ ซึ่งกลอสออยล์นางบีเองก็ยังไม่เปิดขายสักที กลอสออยล์ก็ยังบ่เปิดขายจักเทื่อ จั่งแม่นลีลาอีหลีเนาะ เป็นแม่ค้าที่ลีลาแฮง เออ ถูกที่แม่บีบอกเลยค่ะ หนูเจสเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อม น้องน่ารักขึ้นมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปชงกาแฟกินดีกว่า เนาะ ดาราสาวท่านหนึ่งค่ะแม่ อย่าว่าจังซี่ อย่าว่าจังซี่ คนเขาซังนางบีมีหลาย มีหมู่เจ้าส่ำนี้แหละนี่ ที่ติดตามนางบี บ่แม่นว่าเบิดคนอยู่ในนี่แล้วสิฮักนางบี ติดตามนางบีเพราะชื่นชอบ บ่ค่ะ ติดตามไว้ซ้ำเติม ติดตามไว้เว้าพื้น มันมี เป็นหยังมันสิบ่มี มีเบิดนั่นแหละ เฝ้าไข้ธุรกิจคือหลวงพ่อถูกต้องแม่นแล้วค่ะ หลวงพ่อเฝ้าไข้ธุรกิจ เฝ้าไปนำ ขอนั่นขอนี่ หลวงพ่อเป็นจั่งซี้ กินกาแฟดีกว่า กินกาแฟก่อนนะคะ อิจฉาค่ะ คนพวกนั้นเขาอาจจะไม่อิจฉาก็ได้ เขาอาจจะเกลียดนางบีจริงๆ เนาะ เขาอาจสิแบบซังนางบีอีหลีก็ได้ จังซี่นะคะ แต่ก็หาเหตุผลที่ซังอาจสิบ่มี แต่แค่อาจจะไม่ถูกจริตเขาจังซี่เนาะหมู่เจ้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนางบีขอล้างตุ้มหูคราวหนึ่งเด้อ ไปเอาสไลด์เข้าไปนะ โอเค มาแล้ว มองเห็นไหมอะทุกคน แนมเห็นบ่ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอหัวใจรัวๆ เนี่ยจ้า รัวหัวใจมาให้หน่อยค่ะ เริ่มติดตามแม่ตอนที่หญิงโรดหยุม <laughs> พีคมากเลยเนาะ หญิงโรดเองก็มักหยุมนางบีอีหลีเด้หมู่เจ้าค่ะ อีหลี หยุมเอื้อยกันหยุมคักหยุมแน่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่ในห้องน้ำตอนนี้ เดี๋ยวน้องบีกำลังจะล้างต่างหูก่อนค่ะ ล้างตุ้มหูก่อน ไอ้สติ๊กน่าจะได้กลับประมาณบ่าย 3 ตามที่ได้คุยกันตะกี้นี้นะคะเจ้าค่ะ น่าสิประมาณบ่าย 3 ไอ้สติ๊กน่าสิได้กลับ เดี๋ยวเจ้าเด้อ มันมองไม่ค่อยเห็นนะ แสงนะ โดยประมาณนะคะเจ้าค่ะ ทอฟฟี่ไปไหน ทอฟฟี่เข้ากองถ่ายค่ะ น้องไปแต่งหน้าให้อันดาราอยู่กองถ่ายหนังนะคะ อยู่กองถ่ายหนังค่ะ ก็เลยบ่ได้มา 2 มื้อนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็ไปเชียงใหม่อีกอาทิตย์หนึ่ง แม่สวยขึ้น ขอบคุณนะคะ สวยมาก ชอบน้องทุกคนเลย ขอบคุณมากๆ ค่ะ อันตี้เขาบ่นว่าเขาอันนั้นเขาเบิดนะคะ อันครีมรักแร้อยู่ที่สุรินทร์แพ็คส่งหมด ล้างตุ้มหูแป๊บนึง คราวนึง พี่ล้างตุ้มหูแป๊บนึง ขี่มาสิ คลิปเจเดนจะ 2 ล้านแล้วอะ ยังไม่ทันได้ถึง 24 ชั่วโมงเลย พี่เข้าไปดูตะกี้นี้ 1.9 ล้านแล้วอะ ไวมากทุกคน ไวแฮง สวัสดีค่ะ วันนี้นางบีสวยมากเนาะ แต่งหน้าแบบเรียบๆ ง่ายๆ แต่งหน้าเอง เรียบๆ ง่ายๆ แต่งตามภาษีภาษาของนางบีไหม งามเสยนะเจ้าค่ะ เออ เสร็จแล้ว ล้างตุ้มหู แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก่อนก็เสร็จอีกหน่อยหนึ่ง จะ 2 ล้านวิวแล้วอ่ะ เจเดน โอ้ยเนาะ ไปโรงเรียน คลิปไปโรงเรียนเขาดังมาก ตอนนี้ ป๊าด เกือบ ไม่ใช่เกือบ 70,000 ไลค์แล้วเหรอ
เมื่อเช้าดู 50,000 กว่าไลค์
60,000 กว่า ตะกี้นี้พี่ดูน่ะ ตอนนี้เท่าไหร่ ไปเยอะเท่าไหร่แล้ว เจเดน โอ้โห คลิปเจเดนปังมาก คลิปเจเดนดัง ดังแฮง ยังไม่ทันได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยค่ะแม่เจ้าขา 1.9 ล้าน เกือบ 2 ล้านแล้ว เออ นางบีแต่งหน้าเองค่ะมื้อนี้
จะ 2 ล้าน
จะ 2 ล้านแล้ว โอ้ มอกแก my god กี่ไลค์ 65,000 ป๊าด ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบที่ส่งมาให้นะคะ จะสั่งส้มจ่อยของน้องบี แต่ดูในแอปหลายเพจเกิน ไม่รู้อันไหน อ๋อ สั่งได้ค่ะ เอื้อยค่ะ สั่งได้ค่ะ อันนั้นเขาเป็นนะ เป็นตัวแทนน้องบี สั่งได้เลย บาส คุณบาส ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ชอบลูกนางบีทุกคนเลย ขอบคุณนะคะ นางบีล้างตุ้มหูค่ะตะกี้นี่ เวลาเราใส่เสร็จแล้วเราแต่งหน้าจังซี่เนาะ มันก็จะโดนปงโดนแป้งนะคะคุณเจ้าค่ะ เออ หลวงพ่อเฝ้าอ้ายสติ๊กเป็น ป๊าด ดอกกุหลาบคุณบาส เอา ให้เป็นพันเด้อคุณบาสเด้อ มื้อนี้เด้อ เอา 90 แล้ว เอา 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 100 แล้ว ป๊าด กุหลาบมาเป็นร้อยแล้วค่ะบาดนี้ โอ้โห คนจริง เออ นั้นใสขึ้นมาแน่ หู ผมรักครอบครัวนี้ครับ คุณบาส ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ กินดำเงินดำทองก่อนอาหารแล้วหลังลืมกินดำเงินได้ไหมคะ ได้ค่ะ หากแต่ว่าก็อย่าลืมดูนะคะ เดี๋ยวผลลัพธ์มันไม่ค่อยจะเห็น แต่มันก็เห็นแหละ พูดถึงว่าน่ะ แต่ก็ไม่อยากให้ลืมบ่อย เดี๋ยวนางบีขออนุญาตกินกาแฟก่อนเด้อ คลิปในบักเขียบไปโรงเรียนมาจากแม่น แม่นค่ะ ใน FB แม่นค่ะ เจเดนไปโรงเรียนเกือบ 2 ล้านวิวพระเจ้าค่ะ ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะ แม่เปิดขึ้นมาเมื่อเช้านี้ตกใจ ป๊าด เป็นพันๆ คอมเมนต์ ตกใจเบิดค่ะ มื้อเช้านี้นางบีก็นอนตี 5 แม่น่ะนอนตี 5 แม่น่ะบ่ได้ไปเบิ่งนะคะ แต่แม่น่ะนอน แม่นอนไม่หลับ เมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าใครดูนางบีช่วงหัวค่ำก็สิเห็นเนาะว่า นางบีอะ นางบีกินกาแฟจากข้างนอกค่ะ กินกาแฟจากข้างนอก เห็นปะคะ ที่มันเป็นขวดเล็กๆ นางบีกิน นางบีนั่งอยู่ข้างนอกตอนที่ไลฟ์สด ผู้ใดที่เบิ่ง ขอ 100,000 ใจหน่อยได้ไหมคะ แล้ววันนี้นางบีกิน นั่นคือกาแฟนะคะพระเจ้าค่ะ เป็นกาแฟจากร้านข้างนอก ที่นางบีไปเดินห้างแล้วนางบีซื้อ ตอนนี้มันเป็นยังไงมือเจ้าค่ะ กินตอนประมาณทุ่ม ขอบคุณสำหรับหมวก TikTok ค่ะ กินไปประมาณทุ่มหนึ่ง นอนบ่หลับ คาเฟอีนมันหลายนะคะ คาเฟอีนมันเยอะ นางบีก็แปลกใจ เอ๊ะ เป็นหยังกูคือใจสั่น เฮ้ย เป็นหยังกูคือเป็นจั่งซี้ อีหลี หมู่เจ้าค่ะ เอ๊ะ เป็นหยัง ทำไมอาการรู้สึกแบบ มันกระเตอะกระตากจั่งซี้นะคะ หมู่เจ้าค่ะ ที่ไหนได้ ลืมตัวไปว่ากินกาแฟข้างนอก ซื้อกาแฟข้างนอกกิน ก็เลยเป็นอาการจั่งซี้ แต่กาแฟของนางบีคือมันคาเฟอีนมันน้อยเนาะเจ้าเนาะ เพราะคาเฟอีนมันน้อยจั่งซี้นะคะ มันก็บ่ได้มีผลต่อการที่สิแบบว่านอนหลับอีหยังจั่งซี้ นางบีก็เลยได้นอนตี 5 เฝ้าเจเดน เจเดนก็หลับไปตั้งแต่ 5 ทุ่ม หลับไปตั้งแต่ 5 ทุ่ม แล้วบัดนี้แม่ก็เลยอันนี่แหละค่ะ อยู่ไปก็สั่งของหมดไป 2-3 หมื่นบาทนี่ ไม่ชอบอาการนี้เลยค่ะ พูดตรงๆ เลย ไม่มีดำเงินดำทองเหรอคะ ดำเงินดำทองเหรอ โกโก้หน่อยแม่ โอเค ได้ ได้ แป๊บนึง แป๊บนึง ดำเงินดำทองไปอยู่ไสเนาะบัดนี้ แป๊บนึงเด้อ มีลิปไหม ลิปแมตต์ยังไม่มา ลิปแมตต์มากลางเดือนนะคะ ดำเงินดำทองอยู่ไส ผู้ชายหายไปไหนหมดเนี่ย โกโก้ เดี๋ยวให้เขาหาของให้ก่อน ไหน ไหนของ เออ พากัน อันนี้นี่ ไหน เอาของไปส่งให้ด้วยหน่อยนั่น ให้แอนตี้
เดี๋ยวหาแก้วเลย
มันไปไหน
ไป DIY
ไปทำไม
ไปซื้อกาว
โกโก้เมื่อวานนี้อยู่ตรงไหน สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือลิปของหนูเจสนะคะ เป็นสีเบอร์ 10 นะคะ ที่นางบีทา แต่มันยังไม่มีของเด้อ ของมากลางเดือน ทุกคนค่ะ ถ้ามาล็อตนี้ใครไม่ตุนคือนางบีบอกเลยนะคะ หมู่เจ้าก็สิได้รอนานเนี่ย รอนานมากแล้วเนาะ ดำเงินดำทองอยู่ไสลูก ทำไมเห็นแค่กล่องเดียว รอนาน ถ้าเกิดว่ามารอบนี้ใครไม่ตุนคือนางบีบอกเลยนะคะว่าเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่ากว่ามันสิมา มันนาน มันนานจริงไหมล่ะคะหมู่เจ้าขา เอามันโดนอีหลีเด้นี่ 2 เดือนจะ 3 เดือนแล้วนะคะนี่ ตั้งแต่พฤศจิกา ตั้งแต่พฤศจิกา จนตอนนี้นะคะ จะกุมภาเนี่ย นางบีก็เลยสั่งอันนี้ไปค่ะเจ้าค่ะ สั่งแท่งลิปไว้ไปประมาณเกือบแสนแท่งแล้วนะคะตอนนี้ วัตถุตื่นไว วัตถุตื่นไวค่ะ ก็เลยต้องระวังเยอะๆ หน่อย พี่กะทิ กะทิ ขาตั้งกล้องอีกอันหนึ่งอยู่ที่นู่นเหรอ
อะไรครับ
อันสีดำ
แม่
โอเค ทุกคน โอเค มา ผู้ใดอยากได้อหย่างหนึ่งหัน เดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟนำก่อน เว้านำก่อน ฉันเอาของไปไว้ไหน โอ้ พุ้นอยู่พุ้นแล้ว โอ้ เนาะ พี่หมวย แสดงว่าเราต้องลบออกให้หมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวหนูลองดูนะ
หนูลองอีกทีหนึ่งวันเนี้ย ถ้าทำไม่ได้เราก็ต้องทำใหม่เลย มายกเก้าอี้มาให้อาเนี่ยมา
เก้าอี้
เออ ในโต๊ะ เว้าผิด แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ถ่าคราวหนึ่งค่ะ ฉันจะนั่งหม่องนี้มื้อนี้ แป๊บหนึ่งเด้อ ค่อยๆ อีก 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 หนึ่ง สอง สาม โอเค โอ้ เห็นบ่ มา เห็นบ่คะ หมู่เจ้าค่ะ โอเค ขอ 1 ล้านใจหน่อย ขอ 100,000 ใจเนี่ยก็ได้แล้ว สามสี่ฮอดล้านใจ หมู่เจ้าก็ขี้แตกพอดีแหละ อุ้ย อยากหันหน้ามาทางนี้อ่ะ ทำได้ไหม โอเค ทำได้อยู่เนาะ เฮ็ดได้บ่นี่ เจเดน แม่ยืมของเล่นหน่อยนะ ยืมของเล่นเจเดนเนี่ย เออ จังซี่นี่ โอ้ย ให้มันเป็นจังซี่ มันถึงจะมองเห็นชัดเนอะ เนาะ รอคลิปเต้นเมื่อคืนอยู่ คลิปเต้นเขายังไม่ลงเหรอคะ เนาะ โอเค จังซี่เนี่ย ไคแน่เว้ย หนู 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 อย่าเข้า พี่กะทิไปไหน ให้เรียกพี่กะทิเข้ามาข้างในให้อาหน่อย พี่กะทิต้องมาอยู่ใกล้อา กะทิไปไหนไม่ได้ มา เมื่อกี้แสงมันแยงตา เออ เอาจังซี่ก็ได้เนาะ หมู่เจ้าเนาะ ไป ตะกี้นี้ใครขออะไรนะคะ ลืมแล้ว ลืมอีหลีค่ะ ดำเงินดำทองมีโปรบ่คะ ดำเงินดำทอง 590 590 เท่าไหร่ เปลี่ยนราคากันหรือยังอะ เดี๋ยวบีเบิ่งก่อน พี่กะทิ
ครับ
อาหลามาอยู่ใกล้ๆ อ่ะ เอาครีมรักแร้มาแน่ ยังบ่ทันได้ทาขี้ตาแร้ซ้ำมื้อนี้ มา ขอโกโก้ อ๋อ โอเค ขอโกโก้ เดี๋ยวเด้อ เบิ่งตะกร้าก่อนเด้อ โกโก้อยู่ไสน้อนี่เนาะ มีบ่ล่ะ